Yo what's up it's me NOTICE นะครับ สวัสดีกับน้องทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ NOTICE อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับ พี่ก็จะมาสอนวิธีการฟาร์ม reroll ยังไงนะครับ ให้ได้สัปดาห์ละประมาณ 199 reroll นะครับผม ซึ่งโดยวิดีโอนี้เนี่ยต้องเน้นก่อนนะครับว่าไม่ได้นำมาทั้งหมดนะครับ แต่จะนำแหล่งหลักๆ ในการหามา ซึ่งเมื่อเทียบกับเวลาที่เราหาลงไปแล้วเนี่ย หรือว่าฟาร์มแล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ฉะนั้นก็บางอันเนี่ยอย่างทัวร์นาเมนต์หรือว่าอย่าง quest รายวัน infinity อันเนี้ยพี่ก็จะไม่ได้เอามารวมนั่นเองนะครับผม ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยถ้าน้องๆฟาร์มชั่วโมงที่มากขึ้น หรือว่าเก็บเล็กๆ เก็บน้อยๆ ตรงนี้ด้วยเนี่ยก็จะได้เยอะมากกว่านี้อีกนะครับผมโอเคเราไปเริ่มกันเลย โดยส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของ challenge เลยนะครับผมน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังงงว่าระบบของ challenge เนี่ยที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมโดยตอนนี้เนี่ยระบบของ challenge เนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย challenge เนี่ยมีแยกทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันนะครับผมซึ่งก็คืออันแรกเนี่ยก็จะเป็น trade reroll เป็น stat chip เป็นดาว อันนี้ได้เป็นดาวเขียว อัน 2 ก็จะเป็นดาวสี และอัน 3 ก็จะเป็นดาวรุ้งนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น quest รายครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่ารายครึ่งชั่วโมงนี้คือไม่ใช่ว่าเป็นการเปลี่ยนทุกๆ9โมงครึ่งทุกๆ 10โมงทุกๆ 10โมงครึ่งเหมือนเมื่อก่อนแล้ว quest ตรงนี้เนี่ยจะ reset ก็ต่อเมื่อเราเล่นนะครับผมซึ่งยิ่งเราเล่นบ่อยเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่ง reset ไวมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง อย่างสมมุติว่าพี่เริ่มเล่นตอน9โมงครึ่งเล่นเสร็จ9โมง35เราจะพร้อมลงอีกทีประมาณ 10โมง5นาทีนั่นเองนะครับผมประมาณนะประมาณในส่วนแรกก็คือตรงเจ้า challenge ตรงนี้นะครับผมซึ่ง challenge ตรงนี้เนี่ยครึ่งชั่วโมงก็เท่ากับว่าเราได้ 1 อันใช่ไหมครับโดยประมาณนะเราเล่นประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเราก็จะได้รับ 12 reroll นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยโอเคมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าเราเนี่ยจะฟาร์มวันหนึ่งเนี่ย6ชั่วโมงฉะนั้นเราจะได้วันละ 12 reroll ใช่ไหมครับแล้วก็เราเนี่ยจะฟาร์มตั้งแต่วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสนะครับผม 3 วันนะครับสำหรับในการฟาร์ม trade reroll รายครึ่งชั่วโมงของ 3 วันนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นส่วนเดิมเลยก็คือส่วนของเจ้าตัว quest รายครึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งที่พี่แยกออกมาเนี่ยก็คือเนื่องด้วยมันจะมี 4 วันที่มันจะมีการคูณ2reward ขึ้นนั่นก็คือวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์นะครับผม 4 วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เราเนี่ยจะได้รับ reroll คูณ2นะครับซึ่งพี่ก็จะปักไว้ว่าเป็น 6 ชั่วโมงเหมือนกันเราเล่นวันละ 6 ชั่วโมงพอนะครับเล่น 6 ชั่วโมงก็จากที่ปกติเราได้ 12 reroll ก็จะได้เป็น 24 reroll นะครับผมซึ่งอย่างที่บอกว่าตรงนี้เนี่ยแนะนำว่ายิ่งเราเข้ามาทำเท่าไหร่อ่ะมันจะยิ่งรีไวขึ้นมากเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องพยายามเข้ามาเช็คบ่อยๆนะครับ หรือว่าเราจะตั้งนาฬิกาไว้ก็ได้ ตรงนี้มันก็จะได้แบบไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับในส่วนของ Daily Challenge นะครับ Daily Challenge เนี่ยก็ทำงานแบบเดียวกันเลย ซึ่งตัวของ Daily Challenge เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็น reset ทุกๆ ครั้งที่เราเล่นแล้วนะครับ พอเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะนับ cooldown 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมไม่ได้รีทุกๆ 7 โมงเหมือนเดิมแล้วนะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ ของรางวัลนี่ก็จะ ค่อนข้างดีขึ้นแต่ว่าอันนี้พี่กดให้ดูไม่ได้แต่ว่าดาวเนี่ยก็ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับดาวได้เยอะขึ้น reroll ได้เยอะขึ้นจาก2อันเป็น3อันนะครับผม ก็ถือว่าดีถือว่าดีนะครับโอเคโดยอย่างที่พี่บอกไปนะครับว่า3วันที่ไม่มีคูณก็จะได้รับปกติจาก3อัน3วันก็เป็น9อัน3คูณ3ก็เป็น9นะครับแล้วก็เมื่อถึง4วันช่วงที่คูณ2เนี่ย Daily Challenge เนี่ยก็จะได้รับผลด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นจาก3 reroll ก็จะกลายเป็น6 reroll 6 reroll คูณ4 6 4 24นะครับก็จะได้รับตรงนี้เนี่ยอีก24 reroll สำหรับวันคูณ2และวันธรรมดาได้9 reroll นะครับผมโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับในส่วนของ Weekly Challenge นะครับเป็นระบบใหม่ที่มาพร้อมกับอัปเดตที่5นะครับผมโดย Weekly Challenge เนี่ยชื่อตรงตัวอยู่แล้วนะครับว่าเป็น Challenge รายสัปดาห์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่มีผลคูณ2นะครับฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องห่วงทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้ามันรีแล้วควรจะทำให้ไวที่สุดเพื่อที่มันจะได้แบบ run ไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับโดย quest ตรงนี้เนี่ยให้ของเยอะมากนะครับเยอะแบบเยอะเลยนะครับดาวสีถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะได้ประมาณ10อันบวกๆน่าจะประมาณ10อันแล้วก็ reroll เนี่ย20อัน อันนี้นี่เยอะมากๆนะครับเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ทั้ง super stat chip และ stat chip ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนถ้าจำไม่ผิดจะได้เหรียญทองประมาณนึงเลยนะครับอันนี้นี่คือตั้งตัวได้เลยนะครับสำหรับคนที่เล่นอันนี้นะครับโอเคอันนี้เนี่ยก็จะได้รับสัปดาห์ละ20 reroll นะครับผมอันนี้พี่ว่าง่ายนะไม่ได้ยากอย่างที่คิดละกันใช้คำว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ในตัวของ challenge เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราลงด่านไปแล้วเนี่ยคือต้องเรียกว่ามันมีการแบบว่าช่วยเรื่องในการอัพค่าเงินได้ง่ายยิ่งขึ้นมันไม่ได้เหมือนการเล่นด่านปกติครับฉะนั้นเล่น challenge จะเล่นง่ายมากนะครับเล่นช่วงต้นเกมเล่นอะไรง่ายเพราะว่ามันได้เงินเยอะนะครับผมโอเคในส่วนของ challenge เราก็จบกันไปนะครับโอเคต่อไปนะครับเราจะไปในส่วนของเจ้า Bounty นะครับ Bounty เจ้าเดิมอีกแล้ว Bounty นี่น้องๆหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันไปตั้งแต่ในอัปเดตที่แล้วแล้วนะครับผมโดยส่วนตัวพี่นะครับพี่ลองสังเกตดูแล้วคือเวลาการ reset เนี่ยมันไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนแต่ว่าเวลา reset เนี่ยพี่จะเอาเวลาที่พี่เล่นเคลียร์เสร็จเนี่ยเป็นหลักอย่างสมมติว่านะตอนนี้เนี่ย 9:30 พี่เล่นอีก2ตาก็ประมาณ10นาทีอ่ะพี่ปัดไป 9:40 พรุ่งนี้เนี่ยพี่ก็จะมาทำประมาณช่วง 10 โมงช่วง 10 โมงเนี่ยมันก็จะ reset เป็น 10/10 พี่ก็จะทำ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 แล้วพี่ก็กะเวลาเอาซึ่งส่วนตัวนะอันนี้คือส่วนตัวส่วนเวลาเนี่ยอันนี้พี่ยังไม่แน่ใจแต่มัน reset ทุกวันแน่นอนอันนี้นะครับผมตรงนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ฟาร์ม reroll ได้นะครับโดยวันหนึ่งเนี่ยเราฟาร์มได้10 reroll จากตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราทำครบ7วันเนี่ยเราก็จะได้รับทั้งหมด70 reroll นะครับผมโอเคแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับในส่วนของ Boss Event นะครับซึ่ง Boss Event ตรงนี้เนี่ยจะ reset ทุกๆวันพุธนะครับผมณตอนนี้นะเอาณตอนนี้นะครับ reset ทุกๆวันพุธนะครับตอน7โมงนะครับผมซึ่งเราสามารถมาแลก reroll ตรงนี้ได้นะครับนี่เราสามารถมาแลก reroll ตรงนี้ได้จำนวน40อันนะครับตรงนี้เนี่ย แล้วแต่ quest นะแต่พี่มองว่าอีกิสเนี่ยจะเป็น quest ที่ง่ายมากๆสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับผมถ้าเป็นไปได้น้องๆมือใหม่ที่อยากฟาร์ม reroll เนี่ยควรจะมาเก็บให้ได้นะครับพี่ว่าอีกิสเนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าเทียบกับบอสตัวอื่นอะไรเงี้ยนะ นะครับผมก็จากทั้งหมดที่พี่พูดไปนะครับก็จะได้รับประมาณ199 reroll ต่ออาทิตย์หนึ่งนะครับผมซึ่งอย่างที่พี่บอกไปนะครับว่าเนี่ยมันยังมี ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะยังมีในส่วนของ weekly ที่เนี่ยเราสามารถเป็นเนี่ยเราสามารถเคลียร์ด่านให้ครบได้เราจะได้1 reroll หรือ quest ที่เราจะมีการ evo ด้วยนะครับ อันนี้พี่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นโชว์ไหมอ่ะ มันจะมี quest Big Spender Big Spender นี่ก็ใช้เพชรจำนวน 20,000 เนี่ยก็จะได้ reroll ด้วย หรือว่าจะเป็น Infinity ที่วันหนึ่งเราได้สูงสุดถึง3 reroll เลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยแล้วแต่คนถนัดแต่พี่มองว่าสำหรับน้องๆบางคนมันอาจจะเป็นที่ที่มันเปลืองเวลาเกินไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือในส่วนของ Challenge Reroll เนี่ยคือถ้าน้องๆไม่จำเป็นนะ คือ 6 ชั่วโมงตรงนี้คือไม่จำเป็นต้องเล่น 6 ชั่วโมงเต็มนะครับ อย่างที่พี่บอกว่าแค่แวะเข้ามาทำ reroll แวะเข้ามาทำ reroll แวะเข้ามาทำ reroll แค่นั้นก็ได้เยอะแล้วนะครับผม ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่อยากให้โฟกัสตรงอัปเดตที่ 5 เนี่ยเป็น challenge ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะแก้หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเขาไม่แก้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นแหล่งฟาร์ม reroll ที่ดีมากๆนะครับผม แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเวลาฟาร์ม reroll เนี่ยมาฟาร์มตรงนี้เป็นหลัก โดยเน้นว่าวันธรรมดาเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องฟาร์มก็ได้ แต่ว่าช่วงวันหยุดเนี่ยช่วงหมายถึงว่าช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยวันศุกร์ถึงวันจันทร์เนี่ยต้องมาทำให้ได้นะครับ อย่างน้อยสักวันละ 20 บวกๆเนี่ยน่าจะดีมากๆนะครับผม อันนี้จะดีนะ อันนี้จะดี อันนี้จะดีนะครับผม โอเค ยังไงคลิปนี้ก็คงจบกันไปแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีนะครับ